ตามมาอีกนโยบายที่ 4 คือเรื่องของ คอนโดกับ อพาร์ตเมนต์ สังเกตไหมคะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องของที่ดินเรื่องของทั้งนี้เนื่องจากนายกเราเนี่ยเป็นเซลแมนขายที่ดินถูกไหมคะขายอสังหาริมทรัพย์เขาเลยให้ความสนใจกับนโยบายเรื่องนี้เยอะแต่เป็นนโยบายถ้าหากว่านโยบายออกมาแล้วมันชอบด้วยเหตุผลก็คงไม่มีใครคัดค้านคนไทยวันนี้ไม่ได้โง่นะคะเราฉลาดเรารู้ทันเราเปิดปุ๊บเราดูกูก็ได้เราดู YouTube ก็ได้เราดูไอ้นู่นก็ได้เราดูไอ้นี่ก็ได้ดูได้ใน1วินาทีเราสามารถรู้ข้อมูลได้ทั่วโลกทีนี้มาดูว่าคอนโดกับอพาร์ตเมนต์มันตลกมาก ขอทำเสียงหน่อยมันมาก เพราะอะไร คนก็ถามท่านนายกนายกก็มาชี้แจงว่าโดยทั่วไปกฎหมายของการจดทะเบียนบริษัทหรือสิทธิในการ มีสิทธิ์ในอสังหา บ้านเราตอนนี้จะสังเกตเมืองใหญ่ๆก็จะมีคอนโดมีอพาร์ตเมนต์เกิดขึ้นถูกไหมคะ แล้วก็เหล่านี้เนี่ยเขาเรียกห้องชุดอาคารชุดหรืออะไรก็ตามเนี่ย โดยกฎหมายของทุกประเทศในโลกคือ51 FDI คือการลงทุน ซื้อสิทธิ์เนี่ย51 กับ 49 หมายถึง local ก็คือคนในพื้นประเทศนั้นต้องถือ51สมมุติจดทะเบียนนะคะแล้วก็ต่างชาติเนี่ยได้ 49 ท่านนายกท่านก็กรุณามากขออนุญาตขำก็คือบอกชี้แจงว่าโถเรื่องนี้เนี่ยอธิบายได้คือที่เราแก้จะให้กฎหมายผู้ต่างชาติเนี่ยสามารถซื้อคอนโดได้ 75% ก็อย่างที่ดิฉันเคยพูดว่า สมมุติว่าตึกเนี่ย มี100ห้อง ต่างชาติซื้อได้75ห้อง เราเป็นคนไทยเราซื้อได้25ห้อง ก็บอกว่าแต่75ห้องเนี่ยให้ออกเสียงได้แค่49แล้วอีก20กว่าห้องนี่ห้าม ไม่ออกก็ได้ต่างชาติออกเสียง49ห้องไทยมีกี่ห้องคะนี่โจทย์เด็กง่ายๆเลยเด็กป.1 ไทยมี25ห้องใช่ไหม25เนี่ยมันแพ้49ไหม เห็นไหมคะ เด็กป.1 ยังคิดได้เลยท่านนายก นายกออกมาชี้แจงแล้วท่านก็ย้อนแย้งตัวท่านเองนั่นแหละนะคะมาอธิบายโจทย์เลขซึ่งต้องให้เด็กป.1 บอก นี่คือนโยบาย อันที่4นะซึ่งเป็นนโยบายยอดแย่เนี่ยนะคะ ทีนี้มาดูนโยบายข้อที่5เรื่องนี้สำคัญมากเมื่อกี้ลงมาก็คือเรื่องพลังงาน น้ำมันตอนนี้น้ำมันลิตรเท่าไหร่คะ เห็นตั้มมาโพสต์บอกขอบคุณท่านรัฐมนตรีพลังงานขึ้นน้ำมันดีเซลอีกบาทหนึ่ง เมื่อตอนรัฐบาลนี้เข้ามาเอาหยิบดีเซลตัวเดียวเพราะดีเซลเป็นหัวใจในการที่รถบรรทุกอะไรใช้น้ำมันดีเซล ถูกไหมคะแท็กเตอร์ น้ำมันดีเซลเมื่อรัฐบาลนี้เข้ามา26 บาท 10 เดือนวันนี้เท่าไหร่คะ วันนี้33 บาทแล้วค่ะเมื่อวานขึ้นให้อีกบาทหนึ่ง นะขึ้นให้อีกบาทหนึ่งให้เดือดร้อนเพิ่มอีก1 บาทเพราะฉะนั้นวันนี้เป็น32 33ตีอ้วนๆแล้วเพราะฉะนั้นมันกระทบอะไรหนึ่งกระทบเรื่องของไม่ว่าแทรกเตอร์ไม่ว่าทั้งหลายแหล่ในภาคการผลิตใช้ดีเซลทั้งสิ้น ทีนี้ท่านรัฐมนตรีพลังงานออกมาชี้แจงว่าผมกำลังแก้โครงสร้าง นะด้วยความเคารพ ท่านใช้เวลาแก้นานแค่ไหน ในขณะที่น้ำมันขึ้นทุกวันขึ้นทุกวันวันนี้น้ำมันตลาดโลกลงนะคะ ถามว่าประเทศไทยเป็นอะไร นะคะโจทย์เด็กอีกแล้วขอเอาเด็กอนุบาลแล้วกันไม่เปรียบป.1หรอก น้ำมันเนี่ยราคาขายอยู่ด้านข้างเนี่ยน้ำมันสำเร็จรูป13 บาทอ่ะถึง17 บาท ก็ท่านออกนโยบายได้ไหมล่ะคะว่าเป็นฟรีเทรด ในเมื่อแต่วันนี้เนี่ยทั่วโลกเขาใช้นโยบายตลาดเสรี เราก็เย็นจะไปซื้อมา17 บาท แล้วมาขาย18 บาท แต่ท่านขาย48นะ เรียนคุยกับนักธุรกิจน้ำมัน เขาบอกประเทศไทยเนี่ย ลดไปอีก5 บาทยังกำไรอ่วมเลยต่อลิตร ไม่ได้พูดเองนะคะ เราต้องมีข้อมูลเราต้องคุยกับคนที่เขาอยู่ในวงการในธุรกิจนักธุรกิจ ถามว่าประเทศไทยวันนี้ขอถามเสียงดังๆว่าถ้าลดทุกยี่ห้อทุก สูตรของน้ำมัน5 บาท ไม่เจ๊งค่ะนักธุรกิจน้ำมันบอกแล้วข้อสำคัญก็คือราคาน้ำมันในประเทศอื่นถูกกว่าประเทศเราทั้งที่เรามีโรงกลั่น มันเกิดอะไรขึ้นนโยบายแบบนี้ต้องถามรัฐบาลอันนี้เป็นนโยบายข้อที่5อีกเรื่องหนึ่งก็คือไฟฟ้าท่านรู้หรือเปล่าว่าค่าไฟแอบขึ้นมาเท่าไหร่20 ตังค์แล้วเราเนี่ยต้องแบกค่า FT นะคะท่านลองไปดูโครงสร้างของ PDP PDP คือแผนพลังงานนะคะแผนพลังงานของชาติเนี่ยไปดูได้เลยว่าการไฟฟ้าหรือ EGAT เนี่ย ซื้อเอกชนเจ้าใหญ่ มากที่สุด แล้วไอ้เหล่านั้นเนี่ยเราเกินความต้องการอยู่ กว่า 50% ซึ่งจริงๆเนี่ยเราสำรองแค่ไม่ต้องเกิน 40 แต่วันนี้มันขึ้นไปเป็น 60 ประชาชนทุกคนต้องแบกค่า FT ค่าไฟเราถึงแพงกว่าเพื่อนบ้านพม่าเนี่ยบาท50 กัมพูชา2.10 บาท ประเทศไทยมีกองทุนพลังงานถูกไหมคะ เราใช้เท่าไหร่4.70 บาท แก๊สก็ขึ้นทุกวันจาก300กว่าวันนี้เป็น400กว่าเกือบ500แล้วต่อถัง นี่นโยบายรัฐบาลนะคะ เรื่องพลังงาน นโยบายข้อที่6เดี๋ยวคุณสมบูรณ์ต้องมาย้ำต่อนะคะ <laughs> นโยบายข้อที่6ก็คือเรื่องของ ดิจิ t a ลวอลเล็ตนี่เป็นมหากาพย์เลย นะก็มีมารายงานทุกวัน คำถามง่ายๆก็คือว่า ท่านไปซื้อท่านขึ้นรถเมล์ค่ะ ขึ้นรถเมล์ท่านจ่ายเงินลมหรือท่านจ่ายเงินบาทคะ จ่ายเงินบาท เราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเราก็จ่ายเงินบาท เรานั่งแท็กซี่เราจ่ายค่าแท็กซี่ก็เงินบาทถูกไหมคะ แต่ทำไมท่านถึงเอาเงินบาทไปทำเป็นเงินลมแล้วต้องเอาเงินลมกลับมาเป็นเงินบาท นี่ไงมันชัดเจนมันชัดเจนแล้วทุกคนเนี่ยรัฐมนตรีว่าการตอนนี้นายกไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการพลังงานแล้วเมื่อก่อนไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพูดไม่เก่งก็เลยไม่มาออกแถลงก็ให้รัฐมนตรีช่วยหนุ่มหล่อสองท่านมาออกแถลงทุกวันเรื่อง ดิจิทัลวอลเล็ตจะเอาเงินจากตรงไหนมาจะไปกู้จากตรงไหนมาเอาเงินจริงมาเป็นเงินลมและเอาเงินลมกลับไปเป็นเงินจริงแต่ดอกเบี้ยของจริงนะคะต้องจ่ายเป็นเงินจริง ไม่ได้ได้มาฟรีๆทีนี้คำถามก็คือว่า วันนี้เนี่ยมีใครบ้างไหมคะถามค่ะถามเป็นความรู้ของอีฉันเองมีใครบ้างไหมคะเห็นรัฐมนตรีหรือท่านนายกพูดเรื่องปัญหาปากท้องของประชาชน วันนี้เนี่ย โรงงานปิด คนงานถูกลอยแพลอยแพหนึ่งคนหมายถึงกระทบอีก3คนคือคนในครอบครัวภรรยาและลูก นะคะวันนี้เนี่ยโรงงานย้ายฐาน ไปอยู่ประเทศอื่น ถามคำถามดังๆถึงรัฐบาลว่า มีใครแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องประชาชนไหม แม้กระทั่งเรื่องปลาหมอคางดำอีฉันเนี่ยเมื่อวานต้องไปนั่นกับ หมียุทธยงหมีทางสื่อก็ถามพี่ลงน้ำนะบอกปัญหาปลาหมอคางดำทำยังไง เราต้องเอาคนที่เขารู้เรื่องจริงแล้วก็คนที่เขาตามเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นปัญหามานานแล้วแล้วเราก็แก้กันอยู่นะคะเหมือนปัญหาเรื่องหอยเชอรี่จำได้ไหมเหมือนปัญหาเรื่องบาทังก้า วันนี้บาทังก้าเขาทำฟาร์มกันแล้วไอ้ตั๊กแตนบาทังก้าคนไทยกินแล้ววันนี้เนี่ย องค์การ FAO ก็บอกแล้วว่า ไม่ว่าจะปาทังก้าหรือตัวอ่อนของแมลงซึ่งเป็นอาหารที่ให้โปรตีนสูงมากนะคะฉันมาพูดหน้าคนอโศกต้องพูดเรื่องผักเนาะ พูดเรื่องสัตว์แต่ว่ามันเป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นคนไทยกินปลาเป็นหลักกินผักเป็นพื้นทำไมเรื่องของปลาเนี่ยมันสำคัญเพราะทุกเมนูเราไม่ว่าแกงส้มแกงเลียงแกงทั้งหลายแหละ เป็นสัตว์น้ำทั้งนั้นใช่ไหมคะแล้วเราเนี่ยอาหารเมนูจริงๆเราไม่ใช่เนื้อไม่ใช่หมูนะอาหารไทยเนี่ยแกงส้มใช้อะไรคะอันนั้นล่ะ ปลาทั้งนั้นแหละบ้านเราอ่ะปลาแดดเดียวปลาแดกปลาล้าใช่หมดเลยปลาจอมปลาเจ้าใช่หมดเลยปลาเพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยเก่งปลาแล้วอาหารไทยจริงๆคือเมนูคือปลากินปลาเป็นหลักกินผักเป็นพื้นอันนี้นี่คือปรัชญาการดำรงชีวิตที่แท้ของคนไทยแท้ๆนะคะไม่เคยมีใครออกมาพูดเรื่องนี้เลยพวกเราชาวบ้านตาดำๆดิฉันเป็นนักวิชาการกระจอกตัวเล็กๆต้องออกมาช่วยกัน นะคะว่าปัญหามันเกิดจากอะไรเราจะแก้กันยังไงไปดึงคนที่เขาเชี่ยวชาญต่างๆมาช่วยแม้กระทั่งเรื่องปลาดุกวันนี้ก็เลยกลายถามตัวเองว่าเราเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวนุ้นก็ถามพี่ครับเราบอกเฮ้ยฉันคนบนบกถามเรื่องปัญหาสัตว์น้ำเช่น ปลาดุกวันนี้ปลาดุกเราเคยผลิตแล้วส่งออกปีหนึ่ง180,000 ตันวันนี้เหลือสักไม่ถึง6ไม่ถึง70,000 ตัน มีใครหน้าไหนออกมาประกาศไหมว่าจะช่วยชาวบ้านยังไง กุ้งเราส่งออกมากที่สุดในโลก1 ล้านตันวันนี้เหลือสัก200,000 ตัน มีใครไหม ออกมาพูดรัฐมนตรีเกษตร นะท่านรัฐมนตรีเกษตรสสพะเยา ท่านแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้เกษตรกรให้ชาวบ้านอย่างพวกเราไหมแล้ววันนี้เนี่ยไม่ว่าจะอีสานเราหรือทางเหนือเองภาคกลางภาคใต้เนี่ย สัตว์น้ำ เราเลี้ยงปลาดุก เราเลี้ยงปลานิล ใช่ไหมคะปัญหาของไอ้ปลาหมอคางดำเนี่ยปลาหมอคางดำเนี่ยใครเป็นคนเอาเข้ามาในปี 2545 ไปดูได้เลยเจ้าเดียว เห็นไหมคะ ใครๆก็รู้ทำไมอ่ะนี่มันผิดกฎหมายอ่ะ นี่คือความรับผิดชอบ ทำไมไม่มีใครแอนอกออกมาเลยกลายเป็นพวกเราเนี่ยต้องมาช่วยกัน เพราะว่าชาวบ้านอ่ะเลี้ยงปลาแล้วไอเนี่ยมันเป็นปลาเบียนไงเขาเรียกมันโตเร็วกินเร็ว ใช่ไหมคะแล้วถามมันหลุดออกมาได้ยังไง คนเอาเข้ามาต้องรับผิดชอบใช่ไหมคะนี่จากแค่ดิจิตอลวอลเล็ต